ในยุคที่โลกหมุนไปอย่างรวดเร็ว มีเด็กกลุ่มหนึ่งที่กำลังพยายามรักษาเสน่ห์แห่งอดีตเอาไว้ ณ ใจกลางเมืองตรัง เสียงดนตรีพื้นบ้านและลีลาการร่ายรำอันอ่อนช้อยกำลังเล่าเรื่องราวของวัฒนธรรมอันล้ำค่า และนี่คือเรื่องราวของคณะมโนราตัวน้อย ผู้สืบทอดศิลปะการแสดงโบราณ และกำลังสร้างสะพานเชื่อมอดีตสู่อนาคตค่ะ เชิญร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเดินทางอันน่าทึ่งของเด็กๆ เหล่านี้ ที่กำลังใช้พลังแห่งศิลปะในการอนุรักษ์วัฒนธรรมและสร้างอนาคตที่สดใส คณะมโนราตัวน้อยจากบ้านวังหินลาด อำเภอย่านตาขาวจังหวัดตรัง จัดการแสดงเปิดหมวกเพื่อเผยแพร่ วัฒนธรรมทางภาคใต้ และหารายได้เสริมค่ะ เด็กๆอายุ เจ็ดถึงสิบแปด ปี กว่า ยี่สิบห้า คน ร่วมแสดงชุดต่างๆอย่างสวยงาม ทั้งมโนราตัวอ่อน มโนราจิ๋วและนายพราน การแสดงนี้สร้างความสนใจให้นักท่องเที่ยวและคนท้องถิ่นเป็นอย่างมากค่ะ
ก็ประทับใจตรงที่ว่ามีน้องๆเนาะน้องตัวเล็ก ๆ ที่เขามาลำเงี้ยผมก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยน้องเขาเจ๋งมากเลยในเรื่องของการลำแล้วก็ไม่คิดว่าเด็กอายุน้อยๆนะครับ มีความสามารถอะไรเงี้ยแล้วก็เก่งด้วยครับ ผมน่ารักครับน่าสนับสนุนครับ
การฝึกฝนใช้เวลานานกว่า สองถึงสาม เดือน เพื่อให้ได้การแสดงที่สมบูรณ์แบบ นอกจากเป็นการอนุรักษ์ศิลปะการแสดงพื้นบ้านแล้ว ยังเป็นการใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ของเยาวชนอีกด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ หาประสบการณ์ให้น้องๆด้วยค่ะ ก็ใช้เวลาฝึกก็พอสมควรอยู่ค่ะ น้องแต่ละคนกว่าจะได้ออกงานก็ฝึกซ้อมประมาณสองสามเดือนค่ะ ในแต่ละคนที่จะพร้อมจะออกงานพร้อมจะแสดงค่ะ
และหากท่านสนใจ เชิญคณะมโนราตัวน้อยไปร่วมแสดง สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง สอง สาม ศูนย์ ศูนย์ สาม ศูนย์ เก้า หรือทาง เฟซบุ๊ก ทวีเก้าเก้า ค่ะ
ครับผมมา การแสดงเปิดหมวกที่ตลาดกลางเมือง หา หาประสบการณ์แล้วก็สืบสานวัฒนธรรมชาวภาคใต้ แล้วก็ หาเวลาว่างให้เกิดประโยชน์ รับการแสดงครับแถวบ้าน แล้วก็มีความสามารถทุกคนครับ เด็กอยู่มียี่สิบห้าคนครับ มีทั้งนายพรานตัวอ่อนตัวจิ๋วสามชุดครับผมทั้งหมด
เหมือนวันนี้มาแสดงเป็นชุดอะไรบ้าง
วันนี้มี มีตัวจิ๋วแล้วก็นายพรานแล้วก็ มโนราตัวอ่อนครับผม
คณะมโนราตัวน้อยจากบ้านวังหินลาดจังหวัดตรัง กำลังสร้างรอยยิ้มและความประทับใจ พร้อมสืบสานวัฒนธรรมอันล้ำค่าของภาคใต้ให้คงอยู่สืบไป